เดินแล้วโห โอ้โห ขึ้นไหวไหมเนี่ย
แม่ มา รู้ว่ายากจะเอานิ้วเอานิ้วค้อมันกลางก่อนแล้วนิ้วข้อเลย
นู่นนะ
งวง
อ๋อเป็นรถนี่ เป็นรถเหมือนรถสองแถวเขาใช่ไหม นั่นงานดอยอะไรนะสกายวอล์กดอย
น่ากลัวกลัวไก่
นี่ไงเขาเดินเนี่ยรถขึ้นมาตรงนี้ไง เนี่ยขับขึ้นมานี่
ยากตรงนี้
ขึ้นแล้วต้องเร่งขึ้นเลย
เราเดินเมื่อไหร่ดีเนี่ย
แต่ถ้าเราเดินลงนี้ถ้าจะง่ายวะฮะถ้าเดินลงนี้ถ้าจะง่ายวะ ถ้ารถขึ้นมาแต่ว่านั้นจะขึ้นลำบากเลย
ไม่ได้
อันตราย
มันขึ้นมาแล้วมันหักเลย
เออ
ไปได้ อุ้ยนั่นไก่
เอามีสกายวอล์กให้เดิน มีทางไปสกายวอล์ก มันมีสองแถวพาขึ้น
ย่ามีนกยุงด้วย
อันนี้มี จุดชมวิว
ย่านกยุง
วัดนี้เหรอที่บอกอะที่มาหรืออีกวัดอ๋อตอนนี้แวะมาใช่ไหม
มาไหว้ครูบา
อ๋อที่นี่ฮะ
แม่ตัวสีขาว
อุ้ยนี่สวย
พระธาตุประจำวันเกิด ปีกุลอันนี้ปีกุล พระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงราย อันนี้ปีจอวัดพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ อ้าวจังหวัดอะไรล่ะ อันนี้ไม่บอกจังหวัด ปีละ
นี่อยู่นี่สาธุแล้วก็หยอดนี่ค่ะ
ปีละกา วัดพระธาตุ เป็นชัยจังหวัดลำปาง ปีวอกวัดพระธาตุพนม อันนี้วัดพระธาตุดอยสุเทพปีมะแม่ ปีหนู ปีมะเมีย พระธาตุชเวดากองป้าใครเกิดปีมะเมียนี่ต้องไปชเวไอ้นี่เลยนะพม่านะ
ไม่บอกว่ามันต้องไปอินเดีย
ชเวดากอง
อินเดียหนูอะ
ของแม่น่ะนะของแม่ไม่รู้จังหวัดอะไรเลยเขาเขียนว่าไปสวรรค์นะ <laughs> บนสวรรค์น่ะ <laughs> ปีมะเสง งูเล็ก พระธาตุ พระพุทธเหรอพระพุทธคยาประเทศอินเดีย
ก็ไปอินเดีย
ปีมะโรงงูใหญ่ วัดพระสิงห์ ปีเถาะเนี่ย อันนี้ปีของจังหวัดน่านวัดพระธาตุแช่แห้ง ปีขานวัดพระธาตุชอแฮ จังหวัดแพร่ ปีฉลูวัววัดพระธาตุลำปางหลวง ปีชวด วัดพระธาตุศรีจอมทองเชียงใหม่อันนั้นต้องไปเชียงใหม่นะ เออพระธาตุศรีจอมทอง
กองหน้ากองหน้าอะไรอ่ะ
น่าน
ไปอินเดีย
ไปอินเดีย ขึ้นมา
ไปเธอขึ้นไปไหว้พระ
สแกนได้นะ 89 บาท ก็จะได้หิน คือหินอะไร
หัวใจอัญมณี
หัวใจอัญมณี
สิ่งที่สวยงามนำพาความสุข
ทับภาคที่สอง วัดดอยติ ดีต้อนรับ เดี๋ยวกว่าจะถึงอีกวัดหนึ่งเดี๋ยวกลับมืดบ่ายแล้ว
เย็นแล้วตอน
อืม ใช่ เดี๋ยวกลับมารถทางน่ากลัว ไปเราค่อยๆเดินลงไปนิดเดียวเองเนี่ย อันนี้ก็กระไดใครจะขึ้นลงได้เนาะแล้วเขาก็จะมีรถขึ้นลง แต่อันนี้จะพาลงนะ รถ